กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับตั้มนะครับผมผู้บ่าวรวยลาว channel ครับผม ก็ ช่องรวยหล่าย channel แล้วครับผม สำหรับรวยหล่าย channel ครับก็ได้มาจาก ผมชอบรวยนะครับ เฮ็ดหยังกับรวยหลายนะครับผม รวยไม่เหมือนครับเฮ็ดหยังบ่แล้วนะครับผมทำอะไรไม่จบไม่สิ้นนะครับผมรวยอย่างเดียวครับผม รวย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 หลายๆนะครับผม เจอกันที่ช่องรวยหล่าย channel ครับผม ไข่ต้มบ่ครับไข่ต้มบ่ ไข่ต้มอยู่บ่
เขา บ่ท่านต้มไม่ดิบอยู่
ยังดิบอยู่ติ ฮัลโหลเอาไข่ต้มบ่ครับ
บ่
บ่เอาติ ไข่ต้มบ่ล่ะ
บ่
ไข่ต้มบ่
บ่เป็นไข่ดิบอยู่
โอ้ <laughs> ไปไหนนะ
ไปโกยร่องน้ำ
ไปบาย FC นะ
บ๊ายบาย
อันขายังไม่เอาขึ้นน่ะ ยังไง
น้อยนาใหญ่
เออ
มาแต่นอก
สุกไหมเนี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ รู้ไงว่ามันสุก
บีบมันมุกมุกกระสุก
ฮะ
อ่อนแล้วบีบมันอ่อน
โอ้
เลยสุก
โอ้
อืม
<laughs> เลยหลายเลย สวัสดีครับท่าน ประธาน วันนี้ท่านจะทำอะไรครับผม
กินขนมแหละ
โอ้ อันนี้อะไรนี่ บักเขียบบักเขียบสุกบ่ครับนี่
น้อยนา น้อยนานาใหญ่
สุกไหม
สุก อร่อยดี
อร่อยดีนะครับผม ถ้าเราอกหักเราจะทำยังไง
เราก็